สวัสดีครับนะฮะวันนี้อยู่กับผมคิดดีพรรณรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับผมนะ วันนี้นะฮะ ต้องบอกเลยว่าใครไม่เข้ามาดูนะฮะ เสียใจเป็นอย่างมากเลยนะวันนี้ผมมาตามหาวัยรุ่นนะครับผมนะที่หารถ ออกแนวแต่งซิ่งนิดนึงนะฮะคันนี้นะผมก็เลยเอา Ford Ranger นะครับผมนะเป็นตัวแคปนะฮะตัวเตี้ยมาให้ชมอีกหนึ่งคันคันนี้จัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมนะอ่าเป็นเครื่องดีเซล สองจุดสอง นะคันนี้เกียร์ธรรมดานะฮะอ่าคันนี้มีแค่โหลดสองนิ้ว กับลงแม็กให้นะฮะแล้วก็ชุดแต่งตัวครอบของ Brembo ให้เลยสวยๆเลยเดี๋ยวไปดูรอบคันกันก่อนนะครับผมนะว่า มันจะสวยนะฮะถูกอกถูกใจนะฮะมากน้อยแค่ไหนนะครับผมนะอ่านี่มาดูเลยนะฮะนี่จัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้วโหลดสองนิ้วนะฮะอ่านี่นะฮะก็ถือว่าพอดีพอดีไม่มากนะฮะ นี่นะครับผมนะตัวชุดแต่งของ Brembo นะฮะใส่ให้เลยนะคู่หน้าหนึ่งชุดนะ อ่าตัวนี้เป็นขอบสิบแปดนะล้อแม็กนะฮะโอ้สุดยอดเลยนะหกสปีดนี่นะครับผมนะสีขาวเดิมนะฮะคันนี้สีผมให้ไปเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะสีไม่เคยแตะไม่เคยทำแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับผมนะอ่ะมาดูทรงข้างหลังกันบ้างนี่นะทรงข้างหลังก็นี่พอดีพอดีนะสวยๆพอพองามอ่ะโหลดพองามนะประมาณนี้แหละเตี้ยมากเกินไปนะมันจะกระด้างนะครับผมนะอ่าแล้วแต่คนชอบด้วยนะฮะแล้วก็ชุดแต่งเราก็มีให้นี่นะฮะตัวครอบไฟนะตัวนี้เป็นตัว roll bar ข้างหลังนี่นะฮะอ่าแล้วก็นี่ดูนะครับผมนะ อ่าสติกเกอร์นะอย่ามองข้ามนะฮะสติกเกอร์ติดมาตั้งแต่ป้ายแดงไม่เคยแกะนะครับผมนะอ่ะมาดูกันต่อนะฮะ นะตัวนี้ก็จะได้ตัว ครอบนะฮะฝาถังน้ำมันชุดแต่งนะฮะของ Ranger ไปเลยนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวมาดูข้างในดีกว่านะฮะ มันจะหล่อขนาดไหนมาดูเลยนะครับผมนะ โอ้โหนี่นะฮะ มาดูเลยฮะแคปใหญ่ๆกว้างๆเลย นะเดี๋ยวเปิดฝั่งนู้นให้ดูกันหน่อย แป๊บหนึ่ง อ่านี่นะฮะ มันจะได้สว่างเลยนะครับผมนะ นี่นะฮะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะดูภายนงภายใน นะเปิดมานี่กลิ่นหอมนะกลิ่นไอรถใหม่นะฮะยังติดจมูกอยู่เลยนะครับผมนะอ่านี่นะฮะ แล้วก็มาดูฝั่งในโซนของแคป นี่นะฮะ ก็ ใหญ่ๆกว้างๆแบบนี้เลยนะ อ่านั่งได้สบายนะครับผมนะไม่อึดอัดนะสำหรับในส่วนของแคปนะฮะอ่ะเดี๋ยววนมาดูฝั่งนี้กันต่อ อ่านะครับผมนะเดี๋ยวมาดูฝั่งคนขับกัน นะคันนี้ ออปชั่น กระจกไฟฟ้านะครับผมนะอ่ะนี่มาดูความเดิมความสดความสวยนะอย่างที่ผมบอกนะคันนี้ นะภายในเดิมๆไม่มีการ ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับผมนะอ่านี่นะฮะมาเดิมๆแบบนี้เลยนะ นี่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะเครื่องเสียงจอเดิมนะครับผมนะอ่าเบาะ ลายสวยๆเลยนะครับผมนะนี่โอ้โหสุดยอดมากนะครับผมนะอ่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูเครื่องยนต์ นะฮะ เครื่องยนต์นี่นะฮะใหม่มากนะครับผมนะใหม่จริงๆ เครื่องยนต์ก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับผมนะเป็นเครื่องเดิมๆของเขาเลย นะฮะ อ่านี่โอ้โหนี่นะฮะ นี่แหละเป็นสิ่งที่ผมชอบมากนะเปิดมาแบบไม่ต้องใช้แรงเพราะว่ามันมีโช้คในตัวอ่านี่นะฮะ รุ่น Ford Ranger นะครับผมนะนี่จะมีโช้คนะฝากระโปรงคู่หน้าแบบนี้เลยนะอ่ะตากล้องมาใกล้ๆหน่อย นะครับผมนะ เครื่องแห้งๆเดิมๆใหม่ๆเลยต้องใช้คำว่าใหม่เลยนะครับผมนะนี่ สองจุดสอง ดีเซลนะครับผมนะอ่า แก้มสวยๆคานหน้า สวยๆนะ ขวามือแก้มผมนะนี่สวยๆเลยนะ คันนี้มีระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับผมนะอ่าขอดูหัวน็อตหน่อย ฝากระโปรงนี่นะครับผมนะอ่าแล้วก็ด้านบนนี่นะฮะ ตัวนี้จะไม่มีกันร้อนมานะครับผมนะอ่านี่ให้ดูสวยๆแบบนี้เลยนะสีสวยมากนะครับผมนะต้องเอาให้ได้ อ่า นะครับผมนะ คันนี้นะฮะผมให้ราคาพิเศษเลยนะใกล้ปีใหม่แล้วถือว่าเป็นของขวัญให้กับ เอฟ ซี นะทุกคนเลยที่เป็น เอฟ ซี ดีพรรณรัตน์นะทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะครับผมนะผมให้เลยวันนี้นะฮะ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคันนี้ฟรีดาวน์ทุกอาชีพนะฮะผ่อนเพียงแค่ ห้าพันสี่ร้อย เท่านั้นเองนะฮะคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะอ่าเป็นเครื่อง สองจุดสอง ดีเซลนะฮะใครสนใจ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์นะฮะแล้วก็ไลน์แอดนะฮะ แอดไซ ดี พี อาร์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับผมนะก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะใครที่ชอบรถกระบะแคปนะฮะสไตล์ออกแต่งซิ่งนิดนึงนะครับผมนะเราก็มีให้ชมนะครับผมนะอย่าได้พลาดนะฮะฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ